หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมแนะนำเลยครับร้าน ZGOTH นะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองมีเติมผ่านเว็บนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมอย่าลืมบอกมาจากช่อง NCJS ด้วยนะครับ
ปั๊มยาก่อนเลย
จะมากำลังมากำลังมา ชิด ยังไงวะบอกยังไงดีวะถนนนะ อ่าใช่ใช่ผมเห็น ขวา หลังไอ้หลังตายปะ โอเค
โอเคพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมดัก
ตายอีกตัว ตาย
สวย เด็กตัวนึง
มันดาวอยู่มันดาวอยู่
หน้าผมหน้าผม ผมตัวนึงหน้าผมตัวนึง
ตายหมด หมดหมดหมด
ครับ
เยสในสองหัว เขียนในสองหัวผมไม่ได้ เอ้าตัวผมอยู่ไหนวะ
ตัว
ตัวผมเอเลี่ยน เอ
พี่เขาเปิดต่อ
ยังไม่ได้เก็บไม่ได้คัน เนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
มันดันไปเหรอ
ชั้นสองของ
อยู่หน้าอยู่หน้ากลาง
ชั้นสองใต้หนึ่งชั้นสองใต้หนึ่งของไอ้ คอกม้าคอกม้า
มันอยู่กลางไหมเหรอ
ชั้นสองคอกม้าตายหนึ่ง
เอ้พี่โจ
อืมพี่หาอยู่ไม่เจอ
อืมเอ็มเคมาเข้าโมเตลเว้ย
ลงมาปูสโมกทางซ้าย เอ็มเคไหนไหนนะไหนนะคอกม้า
เฮ้ยในเยอะมากเยอะมากซ้ายมือทางยาวทางยาวทางยาว
มีข้อมาหน่อย สองตีมั้ง
ใช่ใช่ทางยาวเหมือนมันตีกับข้างบนเลยอะ ไหนบนบ้านตายไหนบนบ้านตายไหนบนหลังคาตาย ไหนตายอีกหนึ่งไหนตายอีกหนึ่ง
สวยพี่สวย
เอาให้หมดเลยพี่ผม รอเก็บของฟรีครับ
ผมจะตาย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 
เอ้าแต่ท้อเข้าไปทำไมน่ะ
โอ้ยท้อ
เหี้ย ในคอกม้าเต็มเลย
โหเต็มเลย
อยู่ข้างหน้ามีนะระวังเอาออกซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อน
ไปหนึ่งผมระเบิดไล่มัน
เองสโมกไว้เลยตามบันไดเลย
เยอะมากตรงนี้ก็เยอะมากนี่พี่โจ้สองตัวคนละตี้กัน
สองตัวพี่เพิ่งยิงตายไปสองตัวตีเดียวกัน
ไม่ คนละตี้คนละตี้
คนละตีกับคอกม้าไง
อยู่ในคอกม้ามี
ใช่ใช่คนละตีกับคอกม้าตีเนี้ย
ใช่ใช่
เออมันบดคลองมาเต็มเลย
เข้ามาสี่ตัวระวังมันเก็บปืนอะไรนี่
เดี๋ยวพี่สตันก่อน
เวทถอยออกมาก่อนไหมเหรอ ปล่อยมันบวกกันมาเลยคอกผม
ได้ได้
ถอยมาเล่นพวกผม พี่โจสตันไปยัง
ตอนเราตันเต็มเลยตันเต็มเต็มเลย พี่ออฟไปลูกหนึ่งนะ ตายปะ
ตายตาย
ตาย
สวยสวย
ตายตายตายตัวดักนี่ตาย
เฮ้ยระเบิด
ไหนคอก
ระเบิดมาปะน่ะ
ไปเก็บศพผมเดี๋ยวไปเก็บศพผมหน้าประตูเขาอยู่
พี่เก็บไหนก่อนไป
มองไม่เห็นวะเช็ดไหนก่อนเช็ดไหนก่อนพี่โจ พี่ก็ไม่ได้ใส่ไหนใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมนอน
คือ MK นี่หว่าระวัง MK61 นะพี่
โอ้โหตัวนี้มันเก็บไหนไปแล้วไอ้เหี้ย
เราได้ครับเราได้ครับเราได้ครับ
ไปละครับ
เราได้ครับเราได้ครับเราได้ครับ
มีเสียงหนึ่งดูบอทนะ บอทเกิดหน้าแตกมั้ย
เฮ้ยไม่บอดนะกระโดดลงรถถังอะ
เหรอ โอเค
วิ่งไปกองไม้แล้ว
เออรู้เรื่อง
เฮ้ย
ปะ
วิ่งไปกำลังจะไปตรงบอส เฮ้ยไอ้หกเม็ดเอาไอ้เหี้ย
วิ
ตายตายตาย สวยคากาอากาศเลย
สวย
หล่นกลางอากาศไฟโลวี
ตัวเดียวเหรอ
เฮ้ยตัวนึง
เนี่ยบอดยิงอยู่
airdrop
ตาย
เออ
เซตไหนนะ
ออกมาประตูแดงตัวนึง
พี่เซตไหนนะ
ได้เหรอ
ตายตัว
เออตีเซตไหนเอ
สวย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไหน
ไหนอะวะ บนสามชั้นอะสามชั้นสามชั้นยิงมาแล้ว
ไหน
เฮ้ยระวัง
ยิงเลยยิงเลย
ยิงมาแล้ว ยิงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมสามชั้นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไหนเปล่าไม่รู้ยิงไปก่อนเลย
ออกคอยข้างหน้า
ไม่หา
ตายไหนไหน
เหมือนมึงเลง
สวย
ไหนตายไหนตาย
สวย
สวย
ไหนตายสามชั้นเหรอ
อุ้ย
อุ้ยเอ้า
มีข้างล่าง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยน้อง
มีพี่
เฮ้ย
ตรงป้ายตรงป้ายอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างมี
เฮ้ยใครตายวะเมื่อกี้เนี้ย
ไปซ้ายมือ
ผม
ตาย
นั่นแหละนั่นแหละ
มันอยู่สองตัวนะ กูตายแล้วสอง
เฮ้ย ไม่ตาย
เหี้ยน้อง
เคมีเคตัวหนึ่งเฮดโฟตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ๊ะสวย นั่นแหละเป๊ะสวย
ตายหนึ่งเอ้ยเอาไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ตาย
โดนแขนวะ
ไม่ตายเหรอ
อยู่ไหนอะ
นั่นหนึ่ง
อยู่
ตัวตรง
พี่แดง
รั้วที่เดิมเลยสอง
ป้ายที่ต่องยิงอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรง mark พี่ตรง mark พี่ เดี๋ยวพี่ไป save ในน้องมันเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาหน้าพี่แล้ว
แป๊บนึงผมเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บ
ซ้ายตองกลางถนน ดูดิ เออซ้ายกลางถนน
เกาะกลางหน้าพี่นะระวัง
เก็บไหนกูมาเก็บไหนกู ฉีกไปเลยเล่นได้ อันนั้น
ยังไม่เก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
นั่นน่ะ นั่นแหละ
ตาย
ตัว
ตายปะ
สวย
ตายตายตาย
สวยเหลือตัวเดียวตรงตัวตรงนะตัวไกลตัว
ตาย
H4 เหลือตัวเดียวใช่ปะ เหลือเพราะว่าเองยิงไปตัวนึง
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยบ้านกลางปะ
บ้านกลางเหรอ
ไม่บอด มันตามบอด
อยู่แถวตรง mark พี่อะตรง mark พี่อะตัว H4 อะ
ตามบอดตรง
เกาะกูแตก
ผมว่าพี่
เฮ้ยมาแล้วคือหน้าพี่
ไหนอ่ะ
ริมน้ำที่เดิมตรง MK
เดิมเลยไม่ตายมั้งสองตัวนั้นไม่ตาย
ตัว MK
เนี่ยเนี่ย
อ่า มันลงวัน
บอดยิงมันอยู่
ที่เดิมเลยมันนอนอยู่ที่เดิมเลย ไม่ใช่ตรงนั้นขึ้นขวาเอาหน่อยตรง เอาหน่อยหมดเลย ขึ้นเนินเนี่ยได้ยินยิงได้เลย ไม่ใช่ไอตัวนั้นตายแล้วพี่เหลือตัวเดียวตัว MK นี่แหละ
เหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมก็เหลืออีกตัวหนึ่งไง
ไอ้สอง ไอ้มึงอีกนิดนึง
ป่วยเอ้ย
ซ้ายมึงอีกนิดนึงตรงที่
โอ้โหกูยิงบอท
ผมกระสุนก่อน กระสุนหมดไอ้เนี่ยไม่ได้ดีสักอันเลย โจใจเย็นนะพี่
อืม พี่สโมองบังคับบันไดอยู่
ขึ้นเลยขึ้นเลยตรงเนี้ยซ้ายตรงไม่ใช่ตรงนั้น ใกล้ซ้ายอีก นั่นน่ะเมื่อกี้จุดขาวขึ้นเมื่อกี้ นั่นแหละ
อุ้ยไอ้เหี้ยเป้าพี่ย้อยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
ไม่เห็นว่ะ
ตรงนี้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 
กูเห็นอยู่
ตรงนี้ตรงนี้นี่
ขึ้นตรง
mark เขียวพี่ mark เขียวพี่เองเล็งเลย
เนินขึ้นเนินตรงนี้เลยขึ้นเนินตรงซ้ายอะ
เองเล็งเลย mark เขียวพี่อะ ขวาขวาหน่อยขวาขวา mark เขียวนิดนึง เป้าตกพอดีเฮ้ย
นอนอยู่นะ มันนอนอยู่ที่เดิมเลย
ใช่มันนอนอยู่ร่องมันนอนอยู่ร่อง
ตายแล้วดิ อันนี้พี่
ตายเหรอเป้าพี่ตกนะเมื่อกี้
ตรงดูตัวซ้ายดิ บนสามชั้นเลย ชั้นสุดเลย
มีตกตัวหนึ่ง
ตาย
เอาตายตายหมดแล้วนี่ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
แล้วพี่ตายแล้วพี่
ตาย
หน้าตาย
ตายแล้วเหี้ยเป้าตก
เออ
มัน
จะโดน
เก็บได้เลยตรง
เห็น
โอเค
หมดได้หมด LS ที่ LS
พี่ยิงคาหัวไว้อยู่ตรงนั้นอะตัว
อืม
ได้ป่ะสองชั้นสองอะไปดูไหนดิ
ไม่ไหนไม่ไหนไม่ไหน
ยิงไว้ มันเก็บแล้วดิ
เนี่ยคาหัวของพี่โจคาหัวตรงเนี้ย
มาหัวสองตัว
บอด ตัวหนึ่งตรงไหนวะ
ตรงป้ายดิขวา
นี่ไง
สามตัว
ตรงสังกะสีข้างหลัง
ตัวนี้อีกเหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้ปลด มันครบเหรอยังไม่ครบนะ
สังกะสีข้างหลังอะตรงไป
ตรงนู้นตัวหนึ่งพี่เหมือนพี่ยิงตรงท่อเลยสองตัวป่ะวะ
ตัวยิงไปกี่ตัว
อ๋อตัวนี้ไงตัวนี้อะ
เนี่ย
ตัวนี้อะไรอะ
ตัวนี้ก็ไหน
ไหนแล้วตรงนู้นสองตัวเหรอตรงนู้นอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเอานี้เอาเหี้ยพี่เองมาเก็บไนท์เพื่อนหน่อยดิ เหี้ย ล้นจัดกูตัวเนี้ย
มา
ไหนสามหัวใช่ไหม
นี่นี่ เออไหนสามหัวล้นเนี่ย อันไหนอันนี้ไนท์เพื่อนปะ
เอาจาน
ไอ้ไนท์เพื่อนปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนเอ้ย
เอ
ใช่เออนี่นายเพื่อน
เอฟห้า
ไหนเดี๋ยวขอดูพี่ดู
ตรงพื้นอะเมื่อกี้
ใช่ครับ
เอ้ยไหนเต็มเซฟอ่ะคนดูไหนเต็มเซฟอ่ะได้สาม
บนเก็บไหนไปแล้ว
หึ
หัว
ไอเนี่ยมันดึงไปแล้ว
อืม
แต่ว่า
ยิงในข้างหัวอยู่
แต่ตัวบนนะเหมือนมันไม่ใส่นะตอนแรกผมส่องเข้าไปอ่ะมันจะมีตัวไม่ใส่ตัวหนึ่ง
โอ้โห หล้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยไหนไหนอยู่ไอ้เหี้ย
ไหนอยู่แต่มันบั๊กเหรอ
มันบั๊กเหรอ
บวกแล้วในตาหัวอยู่
บัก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 
กูยิงอ่ะ
บักบัก
อ้าวหลีไหนเต็มสิบ ฉันถูกแหมแกเห็นอยู่แล้วนี่ โอ้ very good